ยิ้มยิ้มแบงค์เอาเครื่อง
ข้าวเปล่าด้วยนึงมั้ง
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ
สวัสดีครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ นะฮะซึ่งเป็นชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ วันนี้นำเสนอนี่ signature ของร้าน คือซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ซุปเปอร์ตีนไก่นี้ เราจะใส่น้ำมะนาวนะครับมะนาวนี้คั้นสดๆเลยนะครับแล้วก็พริกขี้หนูนี่ก็ตำสดเลยนะครับ ก็มาคลุกนะครับ
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
โอ้ทำเองกินเองด้วย
เยอะ
จริงๆแล้ว รสชาติกลมกล่อมครับออก เปรี้ยวนิดๆหอมมะนาวและพริกขี้หนูครับผม แล้วก็ แนะนำอีกเมนูนึงก็คือนี่เลยครับเป็นหม้อไฟเรียกว่าเป็นหม้อไฟซุปเปอร์หรือว่าเราถ้าลูกค้าชอบ น่องก็เป็นน่องก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นปีกก็ได้หรือว่าจะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ล้วนๆก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชอบความร้อนตลอดเวลานะครับ แล้วก็เส้น ก็หม้อไฟนี้เราจะมีเส้นลวกมาให้ครับเราจะมีบะหมี่ลวกนะครับ ครับแล้วก็ มีเรามีหลายเส้นนะครับแต่วันนี้จะมีให้ดูก็มีเส้นมาม่านะครับ ยอเส้นเล็ก
อันนี้
อันนี้มีผักลวกครับ
เส้นเล็ก เส้นเล็กอยู่ไหนเอ่ย
ถ้าพูดถึง ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องนึกถึงเส้นเล็กครับเส้นเล็กที่ร้านนี้จะเหนียวนุ่มนะฮะ ให้ความรู้สึกคล้ายๆวุ้นเส้นนะครับแต่อาจจะเส้นใหญ่กว่าวุ้นเส้นนิดนึงแต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนวุ้นเส้นเลยครับซึ่งเป็นเส้นที่ขายดีสุดในร้านนี้เลยครับคือเส้นเล็กนะครับ
อ่า
ที่เราต้องไปตั้ง นานแค่ไหนครับ ก็
เป็นไงครับ
พูดสอง
อืม
ทั้งหมด
เส้นเล็กมันแบบ เหนียวอะครับเหนียวนุ่มแล้วมีรสชาติมาในตัวมันสุดยอดนะครับ
สำหรับเส้นหมี่เหลืองนี่นะครับผมจะเลือกใช้เส้นที่มันเส้นเล็กๆให้ความเหนียวแล้วก็นุ่มนะครับ โดยที่ไม่เละข้างในเนี่ยจะต้องมี เป็นคล้ายคล้ายๆกับว่าเรา นุ่มข้างนอกแต่ว่ามีความเหนียวอยู่ข้างในนะครับนี่คือคุณสมบัติของเส้นเล็กที่เราใช้กันอยู่
เรามาลองชิมกันดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง โอ้มีความ หนึบหนึบ ยาวมาก
เป็นไงบ้างครับ
มัน นุ่มแล้วก็หนึบหนึบอะค่ะ
โอเค
เส้นมาม่าที่ร้านนี้นะครับเราใช้มาม่าแบบว่าที่เป็นห่อเลยนะครับไม่ได้ใช้เป็นมาเส้นที่แบบเปื่อยมาซึ่งอันนั้นคุณสมบัติมันอาจจะ เหนียวหนุบสู้นี้ไม่ได้นะครับอันนี้ ตรงนี้จะสีสันสวยงามกว่าแล้วก็ให้ความอร่อยกว่านุ่มแน่นอนครับ
เราจะมาลองเส้นมาม่านะฮะ เหนียวนุ่มจริงสุดยอดครับ
ครับสำหรับหม้อไฟนะครับ หม้อไฟของเรานี้อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเป็นหม้อไฟซุปเปอร์ ปีกไก่อย่างเดียวหรือว่าจะเป็น น่องไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็นอกนั้นเราก็ยังมีปีกไก่ด้วยครับสำหรับคนที่ชอบ เนื้อน้อยนะครับแนะนำเป็นปีกนะครับ ซุปเปอร์หม้อไฟนี้ครับ ความหอมนะฮะ ที่ได้เราจะได้จากมะนาวซึ่งเป็นมะนาวที่เราคั้นสดๆเลยนะครับแล้วก็พริกก็ตำสดๆนะตรงนั้นแล้วก็ใส่เลยนะครับ ซึ่งมันจะให้ กลิ่นที่หอมและรสชาติที่ดีนะครับเปรี้ยวแบบเป็นธรรมชาตินะครับ เผ็ดแบบ พริกขี้หนูซีดเลยครับ รสชาติเป็นยังไงนี้ ลองครับ
เรามาลองชิมน้ำซุปกัน โอ้สุดยอดครับแซ่บแซ่บเฟอร์
โอ้มีความแบบเปื่อยอ่ะ ชิมชิม อืม เนื้อไก่นุ่มมากค่ะแล้วก็น้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อไก่อ่ะมันให้ความรู้สึกที่แบบสุดยอดมาก
ครับผม ด้วยความที่ก๋วยเตี๋ยวผมเผ็ดและร้อนนะครับผมลูกค้าอยากจะคลายความเผ็ดความร้อนนี้ผมแนะนำเลยครับนี่เลยครับน้ำดื่มสมุนไพรนุ่มๆครับมีหลาย ชนิดนะครับผมนี่อย่างที่ผมถืออยู่นี่จะเป็นอัญชัน น้ำผึ้งมะนาวแล้วนี่ก็จะเป็น เตยหอมนะครับ ตัวเนี้ย สามารถดับความร้อนเผ็ดจากก๋วยเตี๋ยวได้แน่นอนชัวร์ครับ